สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างรายได้การส่งเสริมอาชีพแบบวิถีพอเพียง เป็นการถ่ายทอด เรื่องราวของบุคคลต้นแบบ ในการดำเนินชีวิต และการส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้แบบวิถีพอเพียง และสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การส่งเสริมอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตแบบวิถีพอเพียงครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในหัวข้อเรื่อง การคัดขนาดลูกกบแบบมือใหม่นะครับ ครับสำหรับการคัดขนาดลูกกบแบบมือใหม่นั้นนะครับ เราก็ต้อง เข้าใจนะครับ วิถีหรือพฤติกรรมของ ลูกกบหรือว่าลูกออสนะครับ หลังจากที่เรา ผสมพันธุ์แล้วนะครับ หรือขยายพันธุ์เสร็จแล้วก็จะได้ลูกออสมานะครับ ก็ประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์นะครับ หลังฟักออกจากเป็นไข่แล้วเนี่ย ลูกออสก็จะเริ่มมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ ก็สืบเนื่องมาจาก ที่กบกินอาหารไม่ทันกันนะครับ บางตัวก็กินเก่งก็จะตัวโตหน่อยนะครับ กินไม่ทันเพื่อนก็จะตัวเล็กนะครับ ก็เป็นเรื่องของวิถีธรรมชาตินะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ควรจะทำการคัดขนาดเมื่อลูกออสอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ โดยการใช้ตะแกรงคัดขนาด ที่ทำตะข่ายจากตะข่ายพลาสติกนะครับ ที่มีขนาดขอบช่องตะข่ายนี้ขนาดต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถ เลือกซื้อตามท้องตลาดได้นะครับ ได้โดยทำการคัดขนาดทุกๆสัก สามสี่ วันนะครับ เราก็ จะมีการแยกนะครับไว้ไปเลี้ยงในแต่ละบ่อนะครับ และในระยะที่ลูกออสบางตัวเริ่มมี ขาหน้าออกเนี่ยนะครับ เราจะใช้ตะแกรงคัดขนาดไม่ได้แล้วนะครับ ก็เนื่องจากว่าลูกออสเนี่ย จะเกาะอยู่ที่ตะแกรง นะครับ แล้วก็ ไม่ลอดช่องลงไปจนต้องเปลี่ยนมาใช้กระมังเติมน้ำนะครับ ให้เต็มแล้วก็จะค่อยคัดนะครับ ลูกกบที่มี ครบ สี่ขาออกไปนะครับ หรือว่าเราจะใช้ ตะแกรงนะครับลองไปดูเลือกดูที่ตลาด นะครับที่เป็นร้านขายวัสดุการเกษตรนะครับ ก็ก็ลองไปสอบถามดูนะครับใกล้บ้านท่าน นะครับเมื่อ กบ ออกขาหรือว่าที่มีขนาดเดียวกันนะครับเราก็ใช้ตะข่ายนะครับแยกออกมานะครับเมื่อลูกกบอายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ลูกกบก็จะเป็นตัวเต็มวัยนะครับแล้วก็ มีขนาดที่ ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ ครับสำหรับลูกกบนะครับ ตัวที่หางยัง ครบนะครับก็จะอยู่ในน้ำนะครับส่วน ลูกกบนะครับตัวที่หาง หดเนี่ย ก็จะเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็จะอยู่บนบกนะครับเราจึงต้องมีการคัดแยกลูกกบนะครับ ที่โตเต็มวัยออกไปใส่บ่ออื่น โดยในบ่อแต่ละบ่อจะแบ่ง ตามอายุของลูกกบครับก็ดังนี้นะครับก็อย่างถ้าสมมติว่าอายุเจ็ดวันเนี่ย นะครับเราก็อนุบาลและการ ปล่อยเลี้ยงอยู่ที่ สองพัน ตัวต่อตารางเมตรนะครับ ส่วนอายุ แปดถึงสิบสี่ วันเนี่ย เราก็อนุบาลและการปล่อยเลี้ยงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะครับต่อตารางเมตรนะครับ ส่วนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า วันนะครับเราก็อนุบาลและการปล่อยเลี้ยง แปดร้อย ตัวต่อ ตารางเมตรนะครับ ส่วนอายุประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ วันเนี่ย เราก็อนุบาลแล้วก็ ปล่อยเลี้ยงอยู่ที่ ห้าร้อย ตัวต่อตารางเมตรนะครับส่วนอายุ หนึ่งถึงสี่ เดือนนะครับเราก็ อนุบาล แล้วก็ปล่อยเลี้ยงอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวต่อตารางเมตรนะครับ เพื่อเป็นการไม่หนาแน่นเกินไปนะครับต้องไม่เกินนี้นะครับเราต้องเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่คัดแยกไซส์เขาจะกัด กินกันนะครับแล้วก็ทำให้ประชากร ลูกอ๊อดหรือลูกกบลดลงนั่นคือหมายถึง ผลกำไรและการขาดทุนหรือต้นทุน นะครับในการผลิตของเรานั่นเองนะครับ ครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ที่เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับในช่องนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับพฤติกรรมของลูกอ๊อดนะครับอย่างในช่วงระยะเวลา ลูกอ๊อดหรือลูกกบ นะครับ อายุอยู่ในช่วงเท่าไหร่นะครับเราควรจะแยกตอนไหน นะครับอันนี้เราก็ต้องเข้าใจแล้วก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับในช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงนี่แหละครับ ก็ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พอดีของผมนะครับก็ ทำงานประจำนะครับท่านผู้ชมก็วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็รับรายการอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับด้วยด้วยภาระงานนะครับก็ แล้วก็มี เอฟ ซี โทรศัพท์เข้ามาสอบถามนะครับผมไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วก็ ก็มีหลายท่านนะครับแล้วก็ไม่ได้โทรกลับนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรนะครับก็ให้ติดต่อทาง YouTube นะครับหรือว่ามีคอมเมนต์นะครับสอบถาม นะครับหรือว่าให้แสดงความคิดเห็นนะครับไว้ใน ด้านล่างคอมเมนต์คลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วผมก็จะทยอยตอบนะครับหรือว่าท่านใดที่ มีความรู้นะครับมีความเข้าใจมีประสบการณ์ก็สามารถ เข้ามาแชร์ประสบการณ์เข้ามาแลกเปลี่ยนหรือว่าสามารถตอบแทนตัวผมผมเองได้เลยนะครับเพราะว่าช่องของเราเป็นช่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่แล้วนะครับ นะครับก็สามารถตอบกันสามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับเพราะว่าช่องนี้เป็นของ เป็นช่องของพวกเราทุกคนนะครับเราสามารถ แสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่นะครับเพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพนะครับไม่ว่า เป็น เอฟ ซี เก่าหรือ เอฟ ซี ใหม่นะครับที่เข้ามาก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเพื่อเราจะได้พัฒนา การเลี้ยงกบนะครับได้อย่างรวดเร็วและเข้าใจอย่างรวดเร็ว นะครับแล้วก็ให้ประหยัดต้นทุนนะครับได้มากที่สุดนะครับและเข้าใจพฤติกรรมนะครับเข้าใจการเลี้ยงอย่างถูกวิธีให้ได้ไวที่สุด นะครับ และอย่างหนึ่งการเลี้ยงกบเนี่ยก็เป็น อาชีพที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะพาไป พบกับ ฟาร์มกบของพี่ต่อนะครับสิงห์บุรีที่พูดคุยกัน กับพี่เขามาตลอดนะครับท่านก็มีแนวคิดดีๆนะครับมีสิ่งดีๆนะครับเข้ามาแชร์ประสบการณ์และก็มา แลกเปลี่ยนกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับท่านใดที่เป็นมือใหม่นะครับคลิปนี้พลาดไม่ได้เลย นะครับเดี๋ยวจะให้ไปพบ พี่ต่อสิงห์บุรีนะครับ ครับเดี๋ยวไปพบกับพี่ต่อได้เลยครับ
เออลานาฟาร์มมิ่งเขาให้แยกว่า เล็ก ไว้เล็กกลางกับกลางใกล้ๆเคียงกันไซส์นะ กับฟาร์มกบที่เนินมะปราง เราก็ทำตามก็ถือว่าได้ผลดีอยู่ แต่ก็ยังคัดไม่หมดนะมีตาลายบ้าง แต่ก็ไม่กินกันแล้วนะจะสังเกตได้จากดูไซส์นั้น แต่ถ้าเล็กสุดก็จะมาแยกไว้บ่อนี้เลย ก็ช่วยลดปัญหาการกัดกินกันได้พอสมควรถือว่าเหลือเป็นหมื่นตัวอย่างอันนี้ถ้าตัวไหนหัวใหญ่ หน่อยก็ จะทำการแยก กบชุดเดียวกันแต่ไซส์ไม่เท่ากันนะ อันนี้ นี่สำหรับรอให้ลูกค้านะครับ
ครับนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับที่พี่ต่อสิงห์บุรีเราได้ นำประสบการณ์นะครับที่ได้ สะสมมานะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเพื่อที่จะให้เราได้ ลองไปนำไปใช้ดูนะครับนำไป ลองไปปฏิบัติดูนะครับเพื่อที่จะให้เราได้ประสบผลสำเร็จได้ไวขึ้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ